นี้ก็ประมาณ ขอโปรแกรม Happy Birthday นะครับใครเกิดเดือนกุมภาบ้างพี่น้องที่รักยกมือหน่อยครับ 2-3 คนอาเมนเราร้องเพลงนี้ด้วยกัน
ได้เลยค่ะ
Happy birthday to you
ขอเชิญด้านหน้าด้วย ค่ะ Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้ยภาษาไทยด้วยค่ะ ขอพระเจ้า
อวยพรทานให้สุขสันต์ในวันนี้ ให้มีความชื่นชมยินดีในวันนี้และสืบไป
ให้มี ไป ฮาเลลูยา เอเมนค่ะ ขออนุญาตทำตัวเป็นพิธีกรเดินไปสัมภาษณ์ก่อนนะคะก็ช่วยบอกชื่อและวันเกิด แล้วก็ถ้าเกิดอยากบอกอายุก็บอกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากบอกเราก็ไม่ว่ากันค่ะ โอเคค่ะ
ผมชื่อแสงสุภบุญเกิดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2489
2489
อายุ 75
ค่ะพ่อแสงค่ะ
ใครเกิดกุมภาครับใครเกิดกุมภาเชิญข้างหน้าครับมีคนลืมวันเกิดโอ้
ชื่อทองศรีซึ่งเกิดวันที่
เขาบอก
21 พ.ศ. 21 กุมภาค่ะ
ยายลืมเว้ย
ค่ะ ชื่อนางสาวสมปองเพ็ญสนอนะคะ ชื่อเล่นชื่อยอนะคะ เกิดวันที่ 3 กุมภาค่ะ 29 ปีค่ะ
ยายเกิดวันที่เท่าไหร่บุ
ชื่อคุณแม่อรอนงขาวสลับค่ะ เกิดวันที่ 18 กุมภาอายุ 48 นะคะ ขอบคุณนะคะ
คนนี้สาวสุดเลยค่ะ
ยาย ลืมวันที่แล้วล่ะ
เกิดมาโดนผลหรือวันที่
เกิดหลายครั้งอยู่นะคะ
ยังยายก็ยังสาวหน่อยวะ
เออ
แปดบอกแปดกุมภา
แปด ใช่ใช่ใช่
8 กุมภา
เกิดมากี่ครั้งแล้วคะ
ฮะ
ผ่านวันเกิดมากี่ครั้งแล้วคะ โอ้
ลืมไปหลายรอบแล้ว
76 77
เอเมน
โอ้
เอเมนอธิษฐานเผื่อ
ค่ะ
เราอธิษฐานเผื่อ อธิษฐานเผื่อคนที่เกิด เดือนนี้เป็นพิเศษนะครับสำหรับกุมภานะครับลองนึกในใจดูว่าอยากได้อะไรในชีวิตนะครับแล้วก็บอกพระเจ้าพระบิดาไปเลยครับบอกเสียงดังๆอธิษฐานออกนามพระเยซูคริสต์ด้วยกันแล้วพี่น้องอธิษฐานเผื่อด้วยกันขอพระเจ้าทรงรับรองเขาสรรเสริญพระเจ้าในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้าอธิษฐานเผื่อคนที่เกิดเดือนกุมภานี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเขาเป็นพิเศษไม่ว่าด้านสุขภาพร่างกายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรให้หัวใจให้จิตวิญญาณให้สุขภาพเขานั้นได้แข็งแรงมากขึ้นในกว่าปีที่แล้วพระองค์เจ้าข้าปีนี้เป็นปีที่เขาแข็งแรงขึ้นในเป็นลำดับพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรจิตวิญญาณเขาที่จะเติบโตและก็รู้จักพระเจ้าสนิทกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรน้ำมือที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้มีผลกำไรขอให้เกิดผลไม่ว่าจะค้าขายไม่ว่าจะทำธุรกิจไม่ว่าจะปลูกต้นไม้ไม่ว่าจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอพระเจ้าอวยพรในน้ำมือที่เขาทำพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาทรงนำเขาให้เขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ เป็นที่พอพระทัยพระองค์และพระองค์จะโปรดอวยพรปกป้องให้ไปมาอย่างปลอดภัยพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าฝากเขาไว้ในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมนก็ มอบของขวัญวันเกิดนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณพ่อไทยเชิญมอบเลยครับมอบ มันขาดไปอยู่สิ่งหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวตอนบ่ายค่อยให้เพิ่มอีก เอเมนเอามาช่วยมอบเลยครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับในวันเกิด ปีนี้นะครับให้สุขภาพแข็งแรงเอเมนเดี๋ยวพ่อแสงไปเอากลับไปตอนบ่ายนะเดี๋ยว มอบเพิ่ม นะครับขอพระเจ้าอวยพร ไอ้ใหญ่เดี๋ยวยายไปรับเพิ่มอีกครับพระเจ้าอวยพรครับ คนอยู่ใกล้เอาทีหลังก็ได้นะ สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับบอกว่าขอพระเจ้าอวยพรครับ Happy birthday ฮาเลลูยา ก็เป็นโปรแกรมเล็กๆน้อยๆพอที่จะเป็นการหนุนน้ำใจแก่กันและกันในเวลา5 นาทีที่มีค่า